TawanReview สวัสดีครับ ผมได้รับคำถามมานะครับว่า ต้องการให้เครื่องบินเนี่ยมันตัดหรือหยุดใบพัดเองเวลาที่หลุดสัญญาณ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติว่ากำลังบินอยู่ อันนี้มอเตอร์นะครับ ผมถอดใบพัดออก สมมติว่าเร่งคันเร่งอยู่ เสร็จแล้วเวลาหลุดสัญญาณเนี่ยต้องการให้ใบพัดหยุดหมุนนะครับ จะทำยังไงมาดูกันครับ ปกตินะครับ เวลาที่เราเร่งคันเร่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะเร่งให้ดู ตัวนี้นะครับ เวลาที่สัญญาณหลุดก็เหมือนตัวรีโมทเนี่ยมันดับนะครับไฟจะเป็นแบบนี้ ดับไปแล้วใบพัดยังหมุนอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการให้ใบพัดหยุดหมุนนะครับ วิธีการทำอย่างนี้ครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็กดตัวนี้นะครับ กดตัวนี้เข้าไป เข้าไปที่ System ลงมาที่ RX Setup 1 2 3 4 5 นะครับ RX Setup กด Enter เข้าไป ลงมาที่ Fail Safe บรรทัดที่ 3 นะครับ Enter เรามาที่ Channel 3 Enter เข้าไปเปลี่ยนจาก Off เป็น On นะครับ กดตรงนี้เป็น On กดแช่ตรงนี้ไว้ 2 วินะครับ 1 2 ออกมาตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ต้องกดแช่อีก 2 วิ 1 2 แล้วก็ออก เอาละครับ ทีนี้มาทดสอบกันดูว่าเป็นยังไงบ้าง เราก็เร่งเลยนะครับ เร่งคันเร่ง ตรงนี้นะครับ หมุนอยู่นะครับ เสร็จแล้วสัญญาณขาดปิด เห็นไหมครับว่าตอนนี้จะตัดให้เลยนะครับ เวลาที่สัญญาณมาเชื่อมต่อเช่นพอบินมาถึงใกล้ๆกัน ต่อสัญญาณได้ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ในการตั้งค่าเพื่อแก้ปัญหาตัวนี้ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ